สวัสดีค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วแล้วน้ำยา บัดนี้สิตำบักหุ่งอีกค่ะ ประมาณจัก20 บาทนี่ล่ะ เอา
เอาหลายนะครับ เพื่อนะครับ
เอาผู้เดียว
<laughs>
ตำบักพริกแห้งนี่พี่น้อง ปลาร้าแซ่บปากแดง
ตำใส่พริกแห้งกันบ่ครับ
ค่ะ
โอ้
เฮาอยากใส่พริกดิบเฮาก็ใส่น้ำก็ได้ บ่เป็นหยัง
อาชีพเก่านะครับ แต่ก่อนก็เป็นแม่ค้าคือกันบ่ครับ แต่ก่อนนะครับ
ค่ะ แม่ค้า
ตำบักหุ่งหรือ
แม่ค้าอันขายอันไก่ย่างวิเชียรเด้
พี่น้องบางคนอาจสิบ่ฮู้จักนะครับเนาะ ตำบักหุ่งเลยว่า สุดยอดครับ ผู้ใดบ่ได้กินก็บ่แล้วนะครับ แต่ละมื้อแต่ละมื้อ
ผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
ต้องได้มาชิมฝีมือก่อนครับ
ทัพพีอยู่ไหนหนู ทัพพีมา ไปเอาพริก บ่ได้เอาน้ำตาลนั่นนะมาใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ ใส่เทิงบักพริกแห้งเทิงบักพริกดิบเด้พี่น้อง
สูตรแม่สุภาพสิตำพริกก็ใส่เครื่องปรุงไปพร้อมครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ปาด
บ่เผ็ด เห็นมีปูอยู่แต่ว่าหลายชีวิตโพด ว่าสิซื้อแล้วเนี่ย ยื้อยักยื้อย่อน
<laughs>
กะละมังบักใหญ่แหม
มันบ่ทันตายบ่ครับ
แม่น ตายยัวๆอยู่แหม บัดนี้พอสิเอา พอสิซื้อ ว่าสิสั่งแล้ว สิเอาจัก 100 หนึ่ง เอาไปดองพะนะ
โอ้
บัดนี้เลยมาคิดว่า โอ้ย คือหลายชีวิตแท้เนาะ
โอ้ อนุโมทนาสาธุนำครับ โอ้ ได้
แม่สุภาพคิดได้ว่าหลายชีวิตก็เลย โอ้ เศร้า เศร้า เศร้า
แม่นๆ
อดเอา บัดนี้คันสิซื้อดองก็ย้านเขาเฮ็ดบ่แซ่บเนาะ
มันบ่คุ้มครับ มันบ่คุ้มหลายร้อยชีวิต
เฮาดองเอง แต่ว่าเฮาคิดได้บัดนี้ คิด บัดนี้พี่น้องสิปรุงแล้วเด้บัดนี้
ขาดบ่ได้ครับนี่ครับ
ขาดบ่ได้ก็ปลาร้าแซ่บปากแดง ใส่จัก 3 ทัพพีพู้นแหล้ว
บ่เป็นตากินเนาะ มันงามไหม มันงาม มันเลยบ่เป็นตากินนะ
3 ทัพพีเลยพี่น้อง
บ่อยากกิน
เครื่องอย่างอื่นปรุงแล้วเรียบร้อย นี่
บ่ได้เลยว่ะ
นี่ของแซ่บนี่ เห็นบ่นี่ บักเขือเทศนี่ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
โอ้ มะเขือเทศจังซี่หายากนะครับนี่
ว้าย
ปกติมันสิเป็นมะเขือเทศแบบนี้
มะเขือพวงอันนี้แหละมันอร่อย
เออ
เนี่ย แล้วมันก็รสเปรี้ยวอร่อยนะ ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ
ไม่มีสูตรครับ
ใส่เยอะๆไปเลย
คำนวณเอาเลย ไม่มีสูตร
คำนวณเอาเลยจ้า ใส่บักกอกนำเนาะ บักกอก กอกหน่วยหนึ่ง จำนวนหน่วยหนึ่ง
บักกอกสดๆครับพี่น้อง โอ้ย
บักกอกเป็นตาแซ่บหน่วยบักใหญ่ เดี๋ยวยั่วอันนี้ให้มันแตกก่อน ยั่วมะเขือเทศให้มันแตกก่อน
อืม
แม่สุภาพมักใส่มะเขือเทศหลายๆ
โอ้หอมแล้วหอมแล้ว
เอ้าใส่กระเทียมบ่หันโอ้ลืม
ให้จะได้สีนั่นทุบก่อนทุบก่อนครับ
ขาดกระเทียมไม่ได้นะจ๊ะ
ฮะ
แต่จะเหิงเนาะ
ลืมเหรอ
แม่นบ่
บ่กระเทียม
แม่นอยู่ติ
แล้วล่ะเบิ่งเลยตักขึ้นมาเบิ่งด้วย
ใส่แล้วเหรอ
ยังไม่มี
ไม่มีเนี่ยเนาะ ไม่มี ขาดกระเทียมมาได้ด้วยข่อย
อืม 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 โอ้คือราศีจับแต่เนาะนี่สินจับเลยนี่ไม่ซี่ว่าไม่ซี่สินจับนี่
กินแต่มะม่วงพี่น้อง
หน้าตาสดใสเอาต้องครับนี่ครับผม
ค่ะ มื้ออื่นเวลาเจอกันคุณแม่
ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากันแล้วก็ซิมมันก่อนพี่น้อง อืมขาดผงชูรส บ่ปลา
น้ำปลาคือมะมี่
หนูน้ำปลา
ธรรมดากับบ่ใส่ดอกวะอันนี้มันหลายบักฮุงหลาย
20 บาทพะนะโอ้เอาเบิดรถครับ
9 บาท
เบิ่งแล้วมันเป็นแต่แซ่บนะครับ20 บาทมันสิกระเทินนะครับ อืม
เอาตักให้เขาเนี่ยตักให้เขาเนี่ย
โอ้หอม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 
โอ้ข้าวปุ้นลวกอยู่
ยั่วยั่ว ยั่วยั่วพะนะ
อยู่อะพะนะพี่น้อง
อืม เป็นยังไง <laughs> ยังไม่โอเลยยังไม่โอเลยโอยังโอยัง เอาหนูต้องผ่านลิ้นหนูหน่อย เขาชมว่าสวยนะแต่คนนี้เนี่ยชื่ออะไรนะ
จุ๊บจับ
บอกชื่อหน่อย
น้องมิน
น้องมิ้นโอ้เขาบอกว่าสวยสวยสวย
สกลนคร
มาจากสกลนคร
มาจากสกลนครบ้านนางงัว
มาทางงัวเอ้า นึกว่าเป็นลูกสาวของอัน
หลานไผ่หลานไผ่
โอ้ร้านไพ่เหรอโอ
จ้า แดนเซ้อร์สมัยก่อน
แม่นวะมาภาษาผู้ไทยจะบอกเนี่ย
สาวผู้ไทย
มานางัวเนี่ย
บอกผู้ไทยอยู่แต่ว่ามาอยู่นี่มันบอกละ
เอาใส่ เอาใส่หยังบัดนี้
โอ้ มาจากนี้ก็เลยบอกลาวเลย
ไหมอันนี้ญาติจะใส่ข้าวปุ้นกิน
โอ้สาวผู้ไทยครับสมมติจะงาม แต่บ้านเดียวกับลุงตู้ครับตอนนี้
เจ้
เอาอะไรมา
อยู่ทางเดียวทางเดียว
เอาใส่นั้นเหรอ
ใส่ฐานนี่เหรอ
เหรอ
ใส่ฐานรอด
เอาอันนั้นออกก่อนบางทีมีคนตำอีกนะ
อืมว่าเอาตัวใหม่มาไม่ได้เหรอ
เอาให้มันขวดออกเลย
อืม
เนี่ยอยากกระต่ำนี่ละมันจับ
อืม
พอดีได้แซ่บ
เป็นสุภาพมักจับจับ
โอ้แล้วใช่ไหมโอ้แล้วโอ้แล้ว
โอ้แล้ว
โอ้เริ่มเห็นปลาตัวเริ่มเทิมมาจากไซส์นะครับปลานะครับ
มะกอก มะกอกหน่วยหนึ่ง
เนี่ยมาจากไหนปลาเนี่ย
ว่าแม่นนุ่มเอ็ดออกมาติมันไผออกมา
ถึง บ่โอ้เอา
สักนาที
6 นาทีเอาให้มัน10ก่อนนะ10 นาทีก่อน
เอาเทเลยตัวเธอน่ะเทเลยเทแล้วเอาโคกไป
แค่ใส่ถาดเนี่ยเลยสิ
จ้ะ
บอกแกเราเนี่ย
บึ้มเลย บึ้มเลยบึ้มเลย
ปลา จิ้มข้ามแรก
จับเลยพี่น้อง
เงาของเลย
ที่แห้งท้องยาวยิง เอาพักอันกันตู้เอาพักกันนั้นไปล่างมาถ้ากินก็ตำหุ่งได้เสียดาย เจ้าถิ่มน่ะมันได้อยู่
ใส่
แซ่บคัก
ปลาแดกแซ่บปากแดงพี่น้องมึงดู
อีกก่อน
แซ่บแห้ง
เจ้าขอบคุณให้อีกก่อน
โอเค
เอามาจากป่า เพราะว่าอยู่ในป่า
ซ่อนผัก
แดง
ถ้ากินเวลาใด ถ้าไม่มีผักข้าวปุ้นน่ะ
พี่ใสก็กินสีแล้วพี่ใสอยากกินเลย
เอาบุฟเฟ่เลยเด็กๆให้เด็กๆไปเลย โอ้ ต้องรอข้าวปุ้นใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ อร่อย ตำบักหุ่งอร่อยจริงๆสุดยอดเลยจ้าโอ้ยอย่าให้มันถูกน้ำ
แม่มันถูกน้ำเหรอ
อุ้ยเศษพับย่นลงโลก
อืม
มันบ่เป็นหยังดอกมันเป็นเศษกระดาษ
ชิมกันเด้อพี่น้องนะ
หาคนมาขึ้นมา
มาเห็นแต่ผักขามันลืมผักขา
ไม่ค่อยมีดอกมันแรง
เสียดายผักขาบ่มีผักขา
พักพักอันนี้
เอากินไปก่อนซิม
นี่แม่
ซิมตำบักหุ่งซิมไปก่อนเลย สุดยอดเลย
กินได้ไหมกิน
ชิมได้ชิมเลย
ใช่ไหมครับ
ชิมเลยจ้ะ ไม่พอก็ตำใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
กิน
ยายกุลโอ้ย ไปเรียกยายกุลมาสิ
ไม่มีอย่างที่เรากินเมื่อพูด
ย่า เนี่ยย่ากุล
เอาแล้วเขาเอาแล้วเขาเอาแล้ว ยังแซ่บแล้วก็เผ็ด
โคตรเผ็ด
โอ้ย
ยอดใช่ไหม
จับบ่
จังคุณย่า
ไม่ใช่เผ็ดธรรมดาโคตร
คุณย่าชอบเผ็ด
อยากให้กินเผ็ดแต่
วัยรุ่นเนาะ
เฮ้ยเก่งกว่าเด็กหน่อยเกิดหมู่บ้านนี่ตัวนี้
จับวัยรุ่น
สุดยอดมาจานแล้วไปกินได้ไหมยิน
ใช่ใช่
ยาแล้วสุดยอด
พี่น้อง
ผู้ใดได้กินฝีมือ
ตำบักหุ่งเด้อผู้ใดไม่ได้กินฝีมือยานี่เสียใจนะคะที่บอกให้
แซ่บแซ่บดูตัวเผ็ด
แซ่บ
ไม่ทำขายทำกิน
ไม่ขายหรอกกลัวรวย ให้เจ๊สุปตาตำขายดีกว่า แม่สุภาพตำแค่กิน
เอ้ยผักเต็มขึ้นเลยท่านได้ใส่
เมืองพี่น้องผักเยอะแยะ
พี่แห้งเขาเผ็ดเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
ทั้งแห้งทั้งดิบ
โอ้โห
รอเส้นอยู่
โอ้ยมาซิมนี่
อยากซิมเด้
อันนี้ผักเกษตรแก่บ่นี่ แกง
จ้ะ
แกงผักกระเทือน
แดงไม่ได้ยาก
ปลามันเย็นปุ๊บนี่จนว่า
บ่ปอก
นี่ไม่กินเนี่ยไปเนี่ย
กินเลยกินเลยซิมก่อนเลย ซิมไปเลย
ผักไผ่
ว่าไทยห่างได้กับว่าอยู่
ยอด
<laughs> สุดยอดเลยว่าจี
ไม่ซอยนางรม
นี่แหละมันจับ
อร่อย
แต่ว่ามีเข่าวะนี่เฮามีเข่าวะนี่
เขานึ่งแล้วดีไหม
นี่เออเอาเข่ามา
บ่อิ่มกับยุ่งเฮียนกับกล้องนึง
เออ
เงี้ยจะเย็น
อ่ะ
เรียกมาเรียกมา นัวนัวไป
มันจำทางไว้
เรียกย่ากุลมาหรือยังอ่ะน้องนีน่า นีน่าเรียกย่ากุลมาหรือยัง ไปเรียกย่ากุลมาเลยลูกไป เรียกย่ากุลมา กินตำบักหุง คุณย่าตำบักหุงเสร็จแล้ววางสิ พี่น้อง บัดนี้คุณแม่สุภาพกับจักน้อยก็จะปิดคลิปเลยได้บัดนี้
วางมือบ่ลง แต่มึงงูแสบวางมือกับบ่ลงเลยค่ะเด้อ
<laughs>
โอ้ยติดไหม
จ้าบขนาดเลยวัดติ
ติด
จ้าบขนาดเลยกินน้ำกันนั่นเสร็จแล้วไม่ต้องแบ่งดอก
บ่
กินน้ำกันแม่น่ะมันยังแซ่บ ตาบาข้าวปุ้นจังถวยไปถวยมัน
เอาพักนึง
ช้อนล้างหรือยังหนู
ล้างแล้วค่ะคุณ
ค่ะเอาเลย
วิจารณ์มินเอาซ้อนให้ย่าเลย
เพราะว่าเรา มีโฟมอยู่แล้ว เดี๋ยวมีถุงเอาถุงมาไว้ใส่โฟม
ตำบักหุ่งไหมสุดยอด
กินเพชรซ้อนกลางเอา
สุดยอดบ่ นี่แหละรสชาตินี่แหละย่าตามขายที่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขายไก่ย่างวิเชียรน่ะ
สุดยอดเอาสูตรเด็ดเลยอ่ะ
แต่ว่าปลาแดกตัวนั้นมันจะเป็นโหน่งกว่านี้จักหน่อย
เสียบใส่
แต่ว่ามันนัวแบบนี้แหละ
อันนี้เขาใส่น้ำอันนี้ปากแดง
ใช่อันนี้ปากแดงตอนนั้นย่าตำเองย่าต้มเอง มันจะนัวแบบนี้แต่ว่า
จ้ะ
มันจะเป็นโหน่งกว่านี้ เพราะว่าย่าต้มเองแล้ว ผสมไงอันเน่ากับไม่โหน่ง
ผิดนะ
มันติดเหรอ
อร่อยจริงๆนะจ๊ะ พอแล้วสิหามาคุยเด้อ
สุดยอดผู้ใดไม่ได้กิน
ผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
เท่านั้นแล้ว
มาลงตู่เลยผู้ใดบ่กินจะฟ้าตายไปลงตู่
<laughs>
มาเด้อมาซิมเบิ่งก่อน
บ่ต้องแบ่งบ่ต้องแบ่งกินน้ำกันเลยนี่ เจ๊มันไอ้เกมคือว่ามีอันมีกุ้งเต้นเจ๊ โอ้ยบ่เอามาเนาะอินแหม่ คอยว่าคอยสิเอาหยังก่อนเหรอ คอยว่าคอยสิเอาหยัง เอา คุณแม่ซิมเลยจับจับ บ่แบ่งเด้บ่แบ่งกินนำกันเลย เอาให้คุณแม่แล้วนางน้ำนะจ้า คุณหลานคุณหลานไปทั้งคุณคุณหลานไปทั้งคุณให้คุณยายมานั่งพี่
นั่นล่ะนี่หลังมึง
อืม
บ่แบ่งบ่แบ่งขันแบ่งมันบ่แซ่บกินนำกันเลย
อยากเข้ามา
ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งแมงดู เบิ่งแมงก่อน อากาศคือว่าเราขัวแมงเราไว้ใส่เบิ่งในตู้มีบ่วะ นี่ไฟอย่างเดียว โอ้ยบรรยากาศมีแต่เฮ็ดไว้เหี้ยเด้ เฮ็ดใหญ่ก็บ่กินจักเที่ยจักหยังทั้งทอดปลาทู เงืดอยู่ นี่ไงแมลงโอ้ยมอไม่เราเจ๊คนคน
ปรุงแล้ว มันใหม่
มัน
สติ๊กเกอร์มันคนบ่
มันแขนมันแขนเขาก็คนไปเรื่อยๆเอาน้ำใส่อีก พวกเปิดไปนั่น แต่อิ่มกันบ่ <laughs> ฮะเป็นแต่พ่อกันบ่
บ่พอดีกับน้ำยา
บ่ มามามา คุณนายหน่อยทำอะไรอยู่
มาเยี่ยว
ขัวแมงนะจ๊ะ หัวแมง
บ่นะ
เปิดร้านซะยะ
โอ้ยสัว
หากินยากมากเลย
ขันขายดีก็สิว่าให้แม่ยายภาพตำ
เว้ยอืม
ตรงจักรยาน
ไปใส่ลูกน้องจ้างลูกน้องมาตำเขาก็มาซื้อเขา
บ่เอายาเข้าไปนั่งยาเข้าไปนั่ง
น้ำปลาที่ปลารสกว่า30ป่ะ ไม่แพ้ก็ได้
แม่ยาเข้าไปนั่งนี่แม่
ย่างร้านขายของนี่นะจำไม่ได้ ก็อยู่เฮียนคุณขาย30 เติมเฮียน
สิกินข้าวปุ้นแม่
เอาไปอยู่นี่เหรอ
กินอยู่
ขวดนึงได้ละเขาเรียก
สิกินข้าวปุ้นปุ้นแล้วแล้วข้าวปุ้น
เอาน้ำปลาที่ปลาโดได้ละ
ว่าสิไปหาถุงเอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอาเบิ่งดูเบิ่งหน้าเบิ่งตา
น้ำปลาที่ปลาโดได้ละ
เผ็ด
ลูกสาวลูกสาวหลานสาว
เผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บ เจ็บแซ่บเจ็บแซ่บ เพราะว่าเจ้า
เอาขวแมงไปทางแม่กุลเนี่ยขวแมงแมงให้เราน้ำแน่น
ได้ตำแล้วเนาะ
เสียบเสียบ
นะ
แต่เนี่ยเสียบแม่เลย
ขวาง
อร่อยอร่อย คุณ
อร่อยติ
อย่าไปจับมัน
บัดนี้สิบัดนี้คุณแม่สุภาพสิกินแล้วได้บัดนี้
หน่อยไปใส่อันนี้หน่อย
กินข้าวปุ้นแล้วได้บัดนี้
ย่านั่นเราบ่กินสีเราหันผักนี่เราไปใส่
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ
บ่น้อยหน่อยแม่ย่านะเราบ่กินบ่